กินแล้วไปอู้หูโดไอ้ปลาไอ้ ช่อนที่ช่อนมันกิน กระโดดเลยมันคาบไอ้ปลาน้อยอ่ะ
กราบสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ได้มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำ อยู่ในเขตอุตสาหกรรม 304 นะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ เขาเรียกกันอ่างปลานิลนะครับ ปลานิลที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปครับผมโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นสภาพใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเหยื่อชุดแรกนะครับ ผมก็ส่งลงน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมต่อจากนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมีปลาเข้ามากินเหยื่อผมไหมนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ตกในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นลำกับขนมปังนะครับ ก็ ลงเบ็ดก็ใช้อยู่ที่เบอร์5กับเบอร์2นะครับท่านผู้ชมครับ ปลาที่นี่นะครับจะเป็นปลานิลนะครับท่านผู้ชมเยอะนะครับ แต่วันนี้นะครับเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีใครมาตกเลยครับปกติคนจะเยอะมากนะครับ ที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับผมไม่ได้มาตกนานนะครับ ที่นี่ไม่ได้มาตก หลายเดือนมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ตกในวันนี้กันครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเหยื่อที่ผมใช้ตกนะครับนี่ครับ ลำขนมปังครับ ก็ผสมมาจากบ้านนะครับ ผมก็จะใส่ถุงอย่างนี้มานะครับ เวลาเราใช้ไม่หมด เราก็เอาแค่พอใช้นะครับท่านผู้ชม ถ้าสมมติใช้ไม่หมดเราก็เก็บเอาไว้ใช้วันต่อไปได้นะครับ โอเคครับ อุปกรณ์ก็จะมี คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมต่อเลยครับ รอบแรกก็มา3ตัวเลยครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ ได้มาอีก2ตัวนะครับก็ตัวไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีตัวเล็กมาตัวกระเปียกมาตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับปลานิลนะครับท่านผู้ชม ก็ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ ส่วนตัวกระเปียกนี่ผมจะปล่อยนะครับเนี่ย ตัวเล็ก ก็ปล่อยนะครับ ก็ได้มาอีกแล้วนะครับ1ตัวนะครับเป็นปลานิลนะครับท่านผู้ชมก็ไซส์ดีอยู่นะครับตัวนี้ ก็ได้เพิ่มมาอีกแล้วนะครับ1ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็เริ่มขยับไซส์ขึ้นมานะครับเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเป็นปลานิลนะครับ
กินแล้วไป โดไอ้ปลาไอ้ ช่อนพี่ช่อนมันกิน กระโดดเลยมันคาบไอ้ปลาน้อยอ่ะ
คิวอ่ะ
อยู่ไหมพี่ ช่อนแหละมันว่าเมื่อกี้
อยู่อ่ะไม่รู้เบ็ดเบอร์เล็กมากเลยนะ
บอกแล้วปลาน้อยช่อนมาเยอะตรงนี้ เอาไปช่อนไอโดนี่แหละ
อยู่ด้วยใจเย็นด้วย
อยู่ไหมพี่ เดี๋ยวต้องได้แล้วโอ้ยใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้ น่าจะเต็มคำแล้วมั้งพี่
โอ้ย ใจเย็น ไม่กดอย่างเดียวเลยปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนเมื่อกี้พี่
เห็นมันโดดเลยเหรอ
โดดเห็นเลยเมื่อกี้ นั่นเห็นไหม ปลาช่อน ช่อนเยอะ ต้องเอาปลาเล็กๆมาอ่อย
ชาร์จปลาเล็กเลยวะ
<laughs> โอ้ แต่ตัวหนึ่งคุ้มแล้วว่าแต่
ยืนไม่อ้าปากด้วย
<laughs>
มาดิ โอ้ย ปิดคิวครับท่านผู้ชมครับได้มาแล้วครับปลาช่อนนะครับ นี่ครับผม โอ้โหตัวนี้ใหญ่นะครับน่าจะได้ไหมโลนึง ถึงว่า น่าจะ6-7 ขีดน่าจะได้เนาะ
ไล่ปลาน้อยอะพี่
มันกดไปทีแรกมันก็น่าจะเป็นปลาช่อนนี่นะมั้งแบบนี้เลย
ช้อนเยอะ แล้วน้องได้ไปวู้ มันเลิกตัวเราขานี่เลย ตกเยี่ยวต้องช่อนแน่นอนแบบงอไป
น่าจะ
เดี๋ยวมันมีคู่มาอีกอะพี่
โดนอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เฮ้ยปลาช่อนอีกแล้วอ่ะ แรงโคตรดีครับ โอ้ได้ครับ ปลาช่อนอีกแล้วอ่ะ
เยอะโอ้แล้วมันเยอะไปช่อน
ได้ไหมนะครับเป็นปลาช่อนครับตัวนี้ครับ โอ้เต็มปาก น่าจะ ชัดปลาเล็ก นี่น่าจะได้อยู่2 ขีด นี่แน่นอนไม่หายเลยวะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับได้เวลากินข้าวแล้วครับผมมากินข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศโคตรดีครับผม นี่ครับก็เป็นกับข้าวนะครับ ง่ายๆครับผมมาคนเดียวครับก็กินแค่นี้ครับ เป็นสภาพหมายนะครับ พักกินข้าวก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมกินข้าวก่อนครับมากินข้าวด้วยกันครับ ได้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมปลานิลนะครับโอ้ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เต็มปากนะครับผม กินโคตรลึกเลย นี่ครับ โอเคครับมันๆครับ โอ้ ส่งท้ายกันท่านผู้ชมครับ ก่อนกลับบ้านนะครับเป็นปลานิลนะครับตัวกระเปียกนะครับนี่ครับ ปล่อยนะครับตอนนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คงต้องได้เวลากลับบ้านนะครับ สำหรับปลานะครับกินดีช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายๆมาก็เงียบนะครับ ไม่ค่อยกินนะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวไปดูผลงานปลาที่ผมได้ในวันนี้กันครับไปครับ นี่ก็จะเป็นผลงานที่ผมได้ในวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาช่อน2ตัวครับ ก็ปลานิลไซส์สวยๆอยู่2ตัวนะครับ ก็เป็นปลาที่ได้ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับผม ก็พอได้กินนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมารับชมคลิปผมใหม่นะครับว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนอาจจะได้ปลาหรือเปล่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ